นอกจากงานในวงการบันเทิงเนี่ย เอ๊ะ วันๆเนี่ยพี่แอร์ทำอะไรบ้าง จะบอกว่าเป็นคนที่ hyper แล้วก็ทำงานเยอะมากๆ เรียกได้ว่าอะไรที่ทำแล้วได้เงินไม่ว่าจะได้เล็กๆ น้อยๆทำหมดทุกคน สิบหก บาท กระปุกน้ำพงน้ำพริกเธอดูดิอยากให้ทุกคนได้มาเห็นเพราะของมันเยอะมาก ของสต็อกตรงนี้ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่ภาค
ประมาณร้อยยี่สิบล้านครับ
แอร์มาซื้อบ่อยๆแต่ว่าเขาเปลี่ยนหน้าตาไปเล็กน้อย การจัดดอกไม้นี่มันก็เป็นอะไรที่เรารัก นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีชุดว่ายน้ำ Beauty and the Beach นะคะ หรือว่าเป็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ใช่ ก็คือวางไม่ได้ สีเยอะมาก เดี๋ยวสีคอลเลกชันนู้นมา คอลเลกชันนี้มา ยี่ห้อนี้ออกมานู่นนี่นั่นของมันต้องมีถูกไหมทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับแอร์อีกแล้วนะคะ กับอ่อแอร์เองค่ะ ใน อี พี นี้นะคะ ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยถามมาว่านอกจากงานในวงการบันเทิงเนี่ย เอ๊ะ วันๆเนี่ยพี่แอร์ทำอะไรบ้าง จะบอกว่าเป็นคนที่ hyper แล้วก็ทำงานเยอะมากๆ เรียกได้ว่าอะไรที่ทำแล้วได้เงินไม่ว่าจะได้เล็ก ๆ น้อย ๆทำหมดทุกคน มีประมาณ สิบแปด ธุรกิจนะคะ แล้วตอนนี้ก็ตกๆแล้วเนี่ยก็เหลือประมาณสัก หกเจ็ด ธุรกิจด้วยกันนะคะ ขอเป็นงานที่แบบที่มันดูสุจริตแบบว่าถูกกฎหมายอะไรเงี้ย ตอนนี้ทำหมด ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยแบบไปขนของที่โรงเกลือมาขายด้วยนะตอนเด็กๆกับเพื่อนอ่ะก็นั่งรถเนี่ยไปแบบว่าขนของที่โรงเกลือเอามาขายกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราทำหมดเลยทุกคนวันนี้ค่ะแอร์เปิดเช้านี้นะคะ มากับชุดจีนแบบนี้แน่นอนค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยมาถ่ายทำกันวันตรุษจีนเมื่อเช้าเนี่ยมีการไหว้เจ้ากัน ซึ่งไหว้ไม่ทันก็คือจุดประทัดอะไรทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรมาเอาหน้าอย่างเดียวนะคะ มาทำการโปรโมทนิดนึงและนี่ก็คือธุรกิจแอปโซพลัสของแอร์ค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้นะคะเป็นโกดังสาขาใหญ่ที่สุดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยแอมมีหุ้นส่วนนะเธอ เพราะว่าโอ้โหธุรกิจมันยิ่งใหญ่อลังการมากๆทำคนเดียวไม่ไหวจ้าเอออันนี้ลงทุนเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอร์จะพาไปเจอกับหุ้นส่วนของแอร์แต่ละท่านละกันเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยพามาดูก่อนว่าสินค้าเนี่ยที่นี่มีอะไรกันบ้าง ที่นี่นะคะก็จะเป็นลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนต่างๆที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะแล้วก็เอามาทำเป็นแบบเครื่องใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวถ่านไฟฉายก็มีหรือว่าเป็นแผนก cleansing มีน้ำยาปรับผ้านุ่มกระดาษทิชชู่เปียกมีทุกอย่างเธอแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่ามีประมาณพันกว่า เอส เค ยู เป็นพันอย่างเลยนะคะมีเป็นเป็นแบบสิบลิขสิทธิ์เลยค่ะโดเรมอนบาร์บี้คิตตี้โดเรมี่โทมัสแอนด์เฟรนด์มีอะไรอีกอะคุณเดธมะเธอแบดแบดก็มีชินจังก่อนหน้านี้ก็มีเยอะอะเดี๋ยวนี้แล้วตัวการ์ตูนเดี๋ยวนี้เอาวีแบแบอย่างเงี้ยซึ่งแอมไม่รู้จักแต่เด็กๆสมัยนี้เขาอาจจะรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างค่ะพูดเยอะอะเอาจริงๆป่ะอันเนี้ยเป็นธุรกิจที่แอร์ขอขอเป็นหุ้นกับเขาเออคือหุ้นส่วนแอร์ทำมาก่อนและแอร์เห็นแบบหน้าตาแล้วก็การออกแบบของพี่เขาอะแล้วรู้สึกเฮ้ยบริษัทต้องมีการเติบโตแแน่ๆเลยอ่ะโดนใจอ่ะเขาขายของถูกอ่ะทุกคนนี่อะไรเนี่ยพัดลมพกพาอย่างเงี้ยก็ขายแบบขายไม่แพงอ่ะฉันไม่รู้ว่ากี่บาทเนี่ยฉันงงเพราะของเยอะมากๆเลยแฟบที่บ้านแอร์แอร์ก็ใส่อย่างเงี้ยเขาเรียกผงซักฟอกที่บ้านแอร์เนี่ยก็จะเอาของตัวเองไปใส่เพราะมันกันน้ำเป็นสุญญากาศขวดน้ำที่บ้านแอร์เธอจำได้ไหมก้านเธอเคยไปบ้านฉันขวดน้ำฉันก็โดเรมอนจ้ะคือถ้าเป็นสาวกของแบบตัวการ์ตูนต่างๆก็คือจะใช้ที่เขาเรียกว่า liquid อ่ะก็ยังมีอ่ะสมุดโน้ตอ่ะวงเวียนเอาสิมีทุกอย่างเลยอ่ะใครที่อยากจะเอาไปแบบบริจาคให้แบบน้องๆหรืออะไรเงี้ยมาซื้อที่นี่ได้เลยเป็นลิขสิทธิ์ที่ราคาถูกนะคะไม่ได้แพงมากนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหมวดของโดเรมอนมาจิ้มฟันอะเขาเรียกว่าสากกระเบือยันเรือรบจริงตะขอใหญ่ตะขอเล็กตะเกียบอะทัพพีตะหลิวจ้ะแอร์รู้สึกว่าบางร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบหรือว่ากระจกอะร้านค้าอะต้องมีอย่างเงี้ยบางคนเอาไปขายแบบว่าเคยเห็นร้านแบบทุกอย่างยี่สิบทุกอย่างยี่สิบห้าอะไรเงี้ยบางทีเขาจะรับของแอร์ไปขายเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถมาดูกันได้มาเลือกซื้อกันได้เพราะว่าของเราเนี่ยก็จะมีแบบทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วยมีทุกอย่างเลยมินเนี่ยนก็มี wrap wrap ห่ออาหารแต่ว่าราคามันไม่ได้แพงไงเนี่ยยังไม่ถึงสองร้อยเลยเยอะนะสิบหกบาทมีขายในแบบบิ๊กซีด้วยนะคะคือเอาจริงๆแอร์เคยคุยกับพี่ที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยเขาก็พูดว่าทำไมของลิขสิทธิ์ทำไมมันต้องแพงด้วยเธอจำสมัยที่เราซื้อซาริโอได้แบบปากกาแท่งละสองสามร้อยป่ะมันแพงอ่ะแล้วที่เนี่ยสามารถทำในราคาที่แบบใครๆก็ซื้อได้อะไรเงี้ยแล้วเป็นแบบถูกต้องถูกลิขสิทธิ์แท้นะคะจากญี่ปุ่นเลยวีแบแบนี่ไงที่แอร์บอกว่าเด็กๆเขารู้เธอรู้ไหมเด็กๆรู้นี่พวกเธอเป็นเด็กกันหมดเลยเหรออ่ะแอร์แอร์ทันอันนี้ Powerpuff Girl อ่ะเบนเทนเนี่ยว่าเด็กแต่เซเลอร์มูนดูโตขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยเซเลอร์มูนแอร์ทันเนี่ย Justice League นี่พดุงความยุติธรรมนี่มันก็จะมีแบบเห็นไหมไม่ได้โบเบ้นะเธอก็คือต้องเป็นแบบซูเปอร์แมนอย่างงี้ธุรกิจนี้ก็คือพี่ภาคกับบุกเบิกมาก่อนค่ะพี่ภาคก็คือหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาบุกเบิกมาก่อนแต่ว่าแอร์เนี่ยก็จะแบบมาขอเขาหุ้นทีหลังพี่หนูขอหุ้นได้เหอะหนูชอบเธอดูดิโทมัสอันนี้เรียกว่าการ์ตูนเด็กเนี่ย Thomas and Friends กระติกน้ำอย่างเงี้ยเธอขายสามสิบเก้าบาทนะขายปลีกแล้วเป็นผ้าแล้วเป็นขวดแก้วนะนี่เธอดูดิฟองน้ำ Hello Kitty แต่มันมีหลายอย่างนะเธอมีฝอยขัดหม้อมีอะไรอย่างงี้ด้วยกระปุกน้ำพงน้ำพริกเธอดูดิอยากให้ทุกคนได้มาเห็นเพราะของมันเยอะมากจริงๆแอมมีขายใน Shopee ด้วยนะคะแต่ว่าใน Shopee เนี่ยบางทีของมันก็จะไม่อัปเดตมีทุกอย่างเลยจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่ภาคภูมิใจมากอันนี้ฝอยขัดหม้อเห็นปะอันที่แอมบอกเนี่ย หน้าตาเป็นคิตตี้ไงแปรงสีฟันไอ้พี่ภาคนี่ไงมาแล้ว และนี่ก็คือคุณภาคภูมิหุ้นส่วนใหญ่แห่งอาณาจักรแห่งนี้ค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
นี่แอร์จะบอกว่าพี่ภาคเนี่ยนะเป็นคนที่เก่งมากๆก็คือจริงๆอ่ะพี่ภาคเนี่ยเหมือนเป็นรุ่นพี่ของน้องสาวแอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยแอร์ก็จะเรียกพี่ภาคตามน้องสาวแอร์รู้จักกันมาได้ประมาณห้าปีเนาะพี่ภาคเนาะตั้งแต่ครั้งแรกสมัยก่อนเนี่ยแอร์ก็จะมีการแบบว่าอาจจะต้องบินไปจีนเพื่อเอาอะไหล่ต่างๆเพื่อส่งกลับมา
ประมาณนั้นครับใช่ ใช่มาทำกระเป๋า
ใช่เพื่อทำกระเป๋าพี่ภาคเนี่ยก็คือพูดจีนได้ไปอยู่จีนมาทำธุรกิจกับจีนแอร์มีปัญหาอะไรก็พี่ภาคคะคุยให้หน่อยค่ะพี่ภาคก็จะช่วยให้อยากได้อะอยากทำอะอุ้มบอกพี่ภาคให้หน่อยสิต้องการหุ้นส่วนไหมคะอะไรอย่างเงี้ยอยากทำด้วย
ใช่ ครับ <chuckles> เราก็บอกว่า เฮ้ย เราอยากจะขึ้น เอ่อ department store เราอยากทำ specialty store ในห้าง มีโปรเจกต์เรื่องการขาย retailing เพราะฉะนั้น เจแอร์สนใจจะร่วมไหม
เออ
โดยที่หลังจากนั้นเราก็เลยได้มาเป็นหุ้นส่วนกัน ในส่วนของ Retailing Shop เราก็ก็ได้เปิดขึ้น และเจแอร์ก็ได้เป็นสุดยอดหุ้นส่วนและสุดยอด Ambassador Brand Ambassador ของเรา
นี่ขนาดนั้นเลย
ใช่ <laughs>
คือเขาตั้งใจทำจริง ๆ แล้วก็คือจุดประสงค์ของเขาก็คือเขาก็บอกเลยว่าเออทำไมของลิขสิทธิ์ที่มันถูกต้องตามกฎหมายจริงๆอะเมื่อก่อนมันแพงมากแล้วเรารู้สึกว่าเราจับต้องไม่ได้ แต่ปัจจุบันเนี้ยเราทำให้ใครก็จับต้องได้
ใช่ คือเราอยากให้คนไทยได้เข้าถึงทั้งของดีของสวย แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
ของสต็อกตรงเนี้ยทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่ภาค
ประมาณร้อยยี่สิบ ล้านครับ ร้อยยี่สิบ ล้านครับ
เดือนนี้ขายไปได้เท่าไหร่แล้วคะพี่ภาค
เดือนนี้ยอดเดือนนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านครับ สี่สิบแปด ล้านครับ
เป็นไง
ณ วันนี้นะครับ
ปังไม่ไหว
ปังมาก
เออ ถ้าอยากจะซื้อก็ยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา เพราะว่าเธอเข้ามาแล้วเธอจะเป็นแบบฉันแบบตาลุกวาวอยากได้ทุกอย่างเลย ขอเดินดูหน่อยนะคะพี่ภาค
ได้ครับ ตามสบายเลยครับ
โอเคค่ะ คือรู้ป่าวว่าพี่ภาคอะโคตรเก่งอะ
อันนี้
เก่งมากขนาดเป็นแบบเพื่อนเขาอยากเป็นรุ่นพี่คนนั้นแต่คือเขาคือเขาแบบโหธุรกิจแบบปั๊บปั๊บเร็วอะเขาพูดบางทีแอบแบบคืออะไรวะ
อืม
ถูกไหม
ตัดสินใจเลย
ทุกคนเอาจริงบางธุรกิจนะเราอาจจะ ไม่ได้เก่งมากไม่ถนัดมากแต่แต่ว่าถ้าเรามีหุ้นส่วนที่เก่งก็คือจะพาเราไปในทิศทางที่มันดีและปังๆขึ้นไปนะคะ จะบอกว่าจะขอแนะนำอีกหนึ่งคนนะคะซึ่งเป็นดีไซเนอร์นั่นคือพี่บอลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ เธอสินค้าทั้งหมดที่เธอเห็นอยู่ตรงนี้ จะมีชายหนุ่มสองคนที่เป็นคนออกแบบ
ใช
ก็คือพี่บอลกับพี่จุนเป็นผู้ชายทั้งคู่
่ ใช่
แล้วคือออกแบบก็คือออกแบบอะไรบ้างนะคะ
โดเรมอนโดเรมี่โปเกมอนนะครับ
โอ้ยแบบพี่จ้าใช่แล้วก็จะมีพี่จุนก็คือออกแบบตัวอื่นๆถูกไหมพี่
เป็นซาริโอครับทางฝั่งซาริโอก็คือจะมีคิตตี้มาเมโลดี้แบดแบดอะไรเงี้ยจะเป็นโซนซาริโอก็คือจะเป็นทางพี่จุนดูแล
เอา อ่า อ่า
ส่วนทางพี่บอลจะดูของที่นอกเหนือจากซาริโอใช่
เอาแล้วแล้ว power puff อย่างเงี้ยพี่
นี่
อ๋อเหรอ เฮ้ยเธอดูดิ
<laughs>
เป็นผู้ชายแบบแบ๊วๆนั่งออกแบบก็คือพี่บอลเนี่ยก็คือกับพี่จุนเนี่ยก็คือเป็นคนวางแบบ layout ตุ๊กตาตุ๊กตุ่นต่างๆ บนสินค้าเลย สมมุติว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากมาสั่งซื้อทั้งล็อตเป็นของตัวเองทำได้ไหมพี่ภาค
ได้เลย
ได้ป่ะจริงๆป่ะ
ได้สามารถทำเป็นลายพิเศษแล้วเราจะให้ดีไซเนอร์ของเราออกแบบโดยเฉพาะแล้วก็แต่ว่ามันจะ minimum คือขั้นต่ำ
ค่ะหมื่นชิ้นป่ะ
ว่ากี่ชิ้นเพื่อใช่สองหมื่นหมื่นชิ้นแล้วแต่สินค้า
อ่า
ใช่
แต่สมมุติว่าคุณอยากจะขายอันเนี้ยเป็นของตัวเองแต่ว่าเป็นเนี่ยลายลิขสิทธิ์ต่างๆ แต่มันก็จะมี minimum ของมัน แต่คุณก็สามารถออกแบบเป็นของคุณได้เลย
ใช่ ใช่โดยเดี๋ยวทางเราจะเป็นคนออกแบบให้แล้วส่งสูตรให้แต่คุณต้องสั่ง minimum แค่นั้นเอง
อ่าโอเค นี่ขนาดฉันเป็นหุ้นส่วนอันนี้ฉันยังซื้อกลับบ้านครั้งหนึ่งประมาณสองรถเข็นเลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งพี่พาดแล้วก็พี่บอลมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะคิดเงินค่ะคิดเงิน เอาล่ะ ทุกคนอันนี้เป็นเพียงแค่ธุรกิจแรกของแอร์นะคะ เดี๋ยวแอร์จะพาไปดูธุรกิจอื่นๆของแอร์ว่ามีอะไรอีกบ้าง warm warm เนื้อ warm ตัวรอเลยอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมืดต้องแบกของอีกเยอะแน่ๆเลย จะเป็นที่ไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แต่ตอนนี้ขอด่า อี เอ็กซ์ นิดนึงนะคะรถเต็มแล้วค่ะ มันเอากระดาษชู่กลับบ้านทั้งลังเลยค่ะ
แม่ก็ใช้นานๆไง
และตอนนี้นะคะก็มาถึงธุรกิจที่สองของแอร์แล้วค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ นี่ไม่ใช่ร้านของแอร์นะ แต่ว่าเป็นแหล่งที่แอร์เนี่ยชอบมาเดินซื้อดอกไม้บ่อยๆนั่นคือปากคลองตลาดนั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เรียกได้ว่าไฮโซหน่อยละกัน เป็นแบบว่าดอกไม้นำเข้าเก๋ๆไม่ค่อยเหมือนใครนะคะ ตอนนี้แอร์อยู่ที่ร้านพิโอนี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขามีดอกไม้อะไรสวยๆบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะแอร์มากับช่างด้วยช่างรออยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยววันนี้จะจัดโชว์สักสองกลุ่มนะคะ เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะตามมาตามมาตามมา คุณเบียร์นะคะ ขอต้อนรับคุณเบียร์ดุสิตนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นเอ่อคุณแม่นะคะในวงการดอกไม้ของแอร์เองนะคะ ต้องบอกว่าพี่เบียร์นี่เป็นคนที่อยู่กับแอร์มาทุก generation
สิบปีแล้วมั้ย
สิบปีก็คือเปลี่ยนแฟนไป สามสี่ คนก็คือพี่เบียร์อยู่ได้ตลอด ช่วงนี้วันวาเลนไทน์มันจะขึ้นลงอะไรยังไงคะเรื่องของดอกไม้
ราคาดอกไม้จะขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นไปอะครับ
ใช่ไหม
อัพ
หมายความว่าสมมติว่าดอกไม้ขึ้นไปตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นไป
ใช่ครับวันที่สิบจะราคาจะขึ้นแล้ว
และลงอีกทีก็คือวันที่สิบสี่ตอนเย็น
น่าจะใช่
ใช่ไหมดอกไม้มันจะแบบแน่นมากเนาะเอาเนาะ
สิบสี่เย็นไง
ทุกคนนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านนะคะ ที่แอร์มาซื้อบ่อยๆแต่ว่าเขาเปลี่ยนหน้าตาไปเล็กน้อย
แล้วเราไม่เปลี่ยนหน้าหรอ
เราก็เปลี่ยนหน้าเพราะฉะนั้นร้านเขาโอ๊ยอะไรเนี่ยพี่เบียร์
เราก็เปลี่ยน
เขาไปดูร้านจอลลี่กันบ้างดีกว่านะคะ อยู่ที่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเหมือนเป็นหวัดอะเธอเหมือนจะเป็นไข้เพราะว่าร้อนหนาวร้อนหนาวข้างในหนาวมาก อันนี้คือพวกคาร์เนชั่นต่างๆสีสวยด้วยดิสีอันนี้สีแปลกกุหลาบสีแปลกๆเต็มไปหมดเลยดอกไม้มันน้อยอะเธอ
กุหลาบสีสวยมาก ชาโค แดง
ช่วงนี้ก็คือไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ปีนี้กลัวใจมากเลยว่าวันวาเลนไทน์อะจะดอกไม้ราคาขึ้นมาก หมูก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดน้ำมันก็ขึ้นเธอถ่ายปะเนี่ย คุยกับฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยนึกออกไหมก็เลยไม่แน่ใจว่าเออปีนี้เนี่ยมันจะยังไงเพราะแต่ละอย่างเนี่ยเธอจะไม่มีทางได้รู้ราคาประมาณสักแบบว่าอะประมาณวันที่ห้าเธอจะได้รู้ว่าของวันที่สิบสี่อะเท่าไหร่และคือตัดวันก็คือวันที่สิบราคาก็คือแพงขึ้นเลย ทุกร้านจะเป็นแบบนี้จ้ะอุ้ยหนาว
ขึ้นทุกอย่าง
ขึ้นทุกอย่าง
จะเป็นค่าตัว
อุ้ยแรงอ่ะพี่เบียร์มาเดินร้านนี้ตั้งแต่แบบฝึกเดินอ่ะ
ว่า ใช่
อยู่กันมาเป็นแบบสิบปีอยู่ดีเขาเปลี่ยนหน้าร้านไปหมดเลยอ่ะ
เข้าทางเดียวด้วยนะเมื่อก่อนเข้าได้สองทาง
ใช่ ดูดิขึ้นขึ้นข้างบนเนี่ยอยู่แค่ตรงนี้เองอะไปต่อทุกคนเดี๋ยวจะซื้ออีกแค่เล็กน้อย เอาล่ะทุกคนและนี่ก็คือสภาพของแอร์นะคะ เวลาที่มาเดินปากคลองตลาดนะคะ ก็แม่คงแม่ค้าเขาเนี่ยก็ชอบแซวกันนะคะว่าโอ้มาเดินเองเลยเหรอสภาพก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนมาเดินตลอดเวลามาเดินทุกปีนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอร์ขอซื้อของต่อกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจัดออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ฉันจัดเหรอ เขินจังเลยอะ เย้ ถึงแล้วนะคะ หลังร้าน Flower by Air นะคะอยู่กับแม่เบียร์นะคะ
ถูกต้อง
หลังจากที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ไปเดินปากคลองตลาดแล้วนะ วันนี้เนี่ยเรามีภารกิจในการที่จะมาจัดตัวอย่างนะคะ
จริง
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมาตั้งร้านอยู่ที่เนี่ยเฉพาะช่วงวาเลนไทน์เท่านั้น
เท่านั้น
ใช่ค่ะ ช่วงประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยสถานที่มันก็จะกว้างใหญ่มีหลายชั้นนะคะ
กว้างใหญ่
ในการที่เราจะจัดอะไรมันก็จะง่าย
ถูก
เพราะว่า
เขาจะลามไปถึงชั้นสองเลยนะ
ถูกต้องลามไปถึงข้างหน้าข้างหน้าก็คือปกติเราเอาดอกไม้ไปวางข้างหน้าเลยจริงๆ
ถูก
ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้ทั้งหมดแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาจัดตัวอย่างกันเนอะแม่เนาะเนี่ยสามารถมาได้เลยปากซอยหกสิบสี่ลาดพร้าวนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว
ก็สามารถมา drop by ขับผ่านปุ๊บถึงแล้วครับ เอาส่งดอกไม้ให้เลยคุณก็ขับรถไปเลยได้ ไม่ต้องเสียค่าส่ง
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะก็มีนะอยากมารับด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่ อย่างพี่ต้นหอมก็คือล่าสุดก็คือมาจัดที่นี่เองซึ่งไม่มีทางจะเดินบอกว่าไม่ต้องมาก็คือบอกฉันอยากจัดเองมาขอดอกไม้ด้วย
มาจากที่นี่ ใช่
ขอหยิบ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 แล้วก็คือจัดแล้วก็ไปเลยอย่างนี้นะคะก็ก็ก็สนุกสนานดีก็ร้านดอกไม้เปิดมาสิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้วปีนี้ปีที่สิบพอดี
ใช่ค่ะก็อยู่กับพี่เบียร์มานานมากๆเลยนะคะการจัดดอกไม้นี่มันก็เป็นอะไรที่เรารักอ๋อมันทำแล้วแบบเอาจริงๆใช่
อืม รักมากกว่า ระหว่างผลกำไรนะ
ใช่เอาจริงๆนะมันมันเหนื่อยอะแอลว่ามันเหนื่อยที่สุดเท่าที่แบบว่าทุกอาชีพที่เคยทำมานะคะมันเหมือนแบบเออไอช่วงแบบยิ่งวันวาเลนไทน์นะแม่เนาะหูไม่ได้นอน
เหนื่อยมาก ปีที่แล้วนอนกี่นอนกี่ชั่วโมงวันละชั่วโมงวันสุดท้ายคือไม่ได้นอน
ใช่ ใช่อย่างนั้นน่ะ
สิบสามสิบสี่
ช่วง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วันที่เราจะต้องเตรียมดอกไม้เรามีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็คือไม่ได้นอนนี่คือไม่ใช่แค่พี่เบียร์หรือแอร์นะ
ทั้งหมด
ทั้งหมด หกเจ็ด คนคือไม่มีใครได้นอนเลยอย่างนั้นน่ะคือมันเหนื่อยมากๆแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราเรารักแล้วก็จริงๆมันปีหนึ่งอะเนอะแม่คนที่แบบอยากจะสั่งกันเยอะๆก็คือช่วงวาเลนไทน์
ใช่แล้ว เหนื่อยมาก ใช่
จะบอกว่าธุรกิจร้านดอกไม้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทำด้วยใจรักต้องบอกว่าสองปีแรกเนี่ยล้มลุกคลุกคลานแบบว่า
ถูก
ลองผิดลองถูกยังไม่แน่ใจดูดอกไม้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หลังๆมาเนี่ยเราก็มีทีมงานมากขึ้นมีแม่ๆมาคอยช่วยเหลือกันนะคะจนตอนนี้ก็ดีใจมากๆเพราะว่ามีลูกค้าเยอะอ่า
ใช่ ลูกค้าเยอะลูกค้าประจำ
ใช่วันนี้นะคะหลังจากที่เราได้ไปเดินกันมานะเราก็ได้ดอกแบบอ่ะแปลกๆมาอย่างอันนี้ก็คือที่เราใช้อยู่แล้วก็คือกุหลาบพวงเนาะก็คือก้านอะมาเป็นแบบนี้ใช่ปะอย่างเช่นดอกวินมิลอย่างเงี้ยแต่ใช้ได้จริงๆอะก็คือแค่หัวเนี่ยใบทิ้ง
แปลก ใช่ ใช่จะบอกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมดอกไม้ช่อหนึ่งแพงจังเนี่ยหนึ่งก้านก็ใช้ได้แค่หนึ่งดอก
องค์ประกอบ ใช่
เนี่ยได้แค่เนี่ย
องค์ประกอบเออองค์ประกอบมันแบบมันมีเยอะอืมเอาจริงๆแม้ตอนแรกเนี่ยแอปเปิดร้านที่เอสพนาคือตอนแรกก่อนที่จะเปิดเลยเนี่ยคือเป็นคนชอบศิลปะชอบเกี่ยวกับสีสันชอบดอกไม้อะไรอย่างงี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละแต่ว่าวันนั้นน่ะเราได้ไปเดินเล่นเอสพนาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมที่เอสพนาไม่มีร้านดอกไม้เลยซึ่งเราชอบแล้วเราก็ไปดูละครเวทีบ่อยอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เอ๊ะเวลาที่เขาแบบจะต้องมอบดอกไม้อะทำไมที่นี่ไม่มีข้างบนมันมีแบบละครเวทีตลอดเวลาเลยนี่นาเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบดูละครเวทีแล้วก็บางทีก็ลืมไปว่าเพื่อนคนนี้ก็เล่นคนนั้นก็เล่นอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาอยู่ดีๆวันนั้นเดินห้างอยู่ติดต่อเลยค่ะขึ้นไปที่ออฟฟิศขอติดต่อถามว่ามีเปิดเช่าพื้นที่เปิดร้านดอกไม้ไหมอันนั้นคือต้องบอกว่าประมาณแบบอายุประมาณ
ไม่มี
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่ะสมัยนั้นนะคะก็ใจกล้ามากก็เดินไปถามพอเขาบอกมีที่เสร็จปุ๊บแอร์ก็เลยตัดสินใจ ลงคอร์สเรียนจัดดอกไม้ สั้นๆ ดูซิว่าเอ๊ะที่มีแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราจะต้องอยู่กับมันอะได้ไหม พอไปเรียนเสร็จปุ๊บรู้สึกชอบนะ รู้สึกว่ามันรักอะมันเห็นแล้วมันแบบ ว้าว สวยจังเลยอะว้าวเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลา แล้วเวลาที่เราได้แบบไปเดินปากคลองตลาดเราจะรู้สึกมันสดชื่นจังเลย
อืม
นั่นก็สวยนี่ก็สวยนี่ก็แบบเออเรารู้สึกว่าเรามีความประทับใจกับดอกไม้ ตอนแรกเนี่ยแอร์ก็เลยมาเปิดที่เอสพนาดก่อนนะคะ เปิดสักพักเนี่ยปรากฏว่าหมดสัญญา เราก็เลยย้ายออกมาแล้วเราก็รู้เลยว่ายุคมันน่าจะเปลี่ยน การที่มันเปิดอะไรที่มันเป็นหน้าร้านอะตัวเองอะอย่างเช่นโควิดที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้อีกแล้วว่าเออจริงๆมันถ้าไม่มีหน้าร้านได้มันก็จะดีมากๆข้างนอกห้างได้เนี่ยเราเปิดข้างนอกห้างดีกว่า
ไม่เหมาะ ถูก
เพราะฉะนั้นแอร์ก็เลยมีที่ที่เราเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ หลังร้านเนี่ยซึ่งเป็นที่ของคุณแม่เนี่ยเราก็เลยอะถ้าอย่างนั้นก็ไปเปิดตรงที่ของคุณแม่เลยดีกว่าอย่างน้อยต้นทุนเรามันก็น้อยลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะบอกว่าช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยใครๆก็ต้องนึกถึงกุหลาบค่ะโดยเฉพาะกุหลาบแดง
ใช่
บางคนก็อาจจะมีการ request แบบขอดอกไม้สีน้ำเงินบ้าง ดอกกุหลาบดำบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างแต่ว่าอย่างร้านเราเนี่ยก็พยายามทำให้มันแบบตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วค่ะว่าช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์เนี่ยดอกไม้ทุกอย่างนะตัวเองดอกแซมทุกอย่างราคาสูงขึ้นหมดกุหลาบก็จะมีให้เลือกตั้งแต่แบบว่ากุหลาบสีปกติเนาะมันก็จะราคาแบบจับต้องได้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นกุหลาบฮอลแลนด์ดอกเราเป็นพันนะให้
แปลกๆสีแปลกๆสีดำ จำได้ ฮอลแลนด์
request ก่อนเพราะว่าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยนะคะจะบอกว่าคนแย่งดอกไม้กันเยอะมากๆแล้วก็บางทีเนี่ยโอ้ถ้าเธอมาสั่งแบบว่าฉุกละหุกเนี่ยมันก็จะไม่ทันฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออแบบอยากให้จองกันก่อนตอนนี้แอร์ก็เลยแบบทำ
ใช่
pre-order เลยเพราะว่ามันก็ง่ายกับการทำงานของเราด้วยแล้วอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าดอกไม้ต้องสั่งเท่าไหร่อ่ะสมมุติวันนี้แอร์ตั้งงบไปพี่เบียร์
เท่าไหร่
สามพัน บาทแต่ปกติแล้วเนี่ยแอร์ตอนนี้แอร์มีโปรโมชั่นก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
ถึงเมื่อไหร่
ก่อนวันที่สิบปีนี้แอร์คิดดอกกุหลาบนะคะแต่ว่ามันจะเป็นฟอร์มที่ใหญ่และดีกว่านี้นะวันนี้มันจะเป็นดอกแบบตัวอย่างเออมันจะดอกฟอร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกเนี้ยใหญ่นะนี่จะเป็นดอกฟอร์มอย่างนี้นะคะก็จะแบบว่าในวันนั้นอ่ะจะต้องคิดดอกละห้าร้อยเวลาคิดง่ายๆเลยว่าสมมติว่าอยากได้กี่ดอกคิดง่ายๆเลยก็คือดอกละห้าร้อยก่อนส่วนในเรื่องของดอกแซมอย่างเงี้ยอ่ะเราก็มีแซมไว้ให้อยู่แล้วนะคะก็คือเคยคิดไปคิดมาแล้วเคยบางปีอ่ะดอกไม้ราคาขึ้นจนขาดทุนตายฉันทำอะไรลงไปเนี่ยเออเออเธอฉันละเอียดนะอันนี้ก็ทำเอาไว้แบบแจกเพื่อนๆในวงการหรือลูกค้าประจำเราที่แบบว่าสั่งดอกไม้กับเราบ่อยๆสั่งกลิ่นเองนะเป็นคนเลือกกลิ่นเป็นคนแบบสั่งเขาทำเองนะสิ่งทุกอย่าง
ส่วนใหญ่ขาดทุนดีกว่า เพราะเราให้เยอะ คุณบันทิลาเขาจะเป็นคนประเภททำแจกมากกว่าทำขาย
ใช่ชอบแบบนี้หลายๆคนงงเอ๊ะชุดว่ายน้ำตรงนั้นคืออะไรไม่สงสัยเลยเหรอเป็นตัวแทนของน้องแอร์นะคะเป็นบันนี่แอร์ที่ขายทุกอย่างนะคะและแน่นอนว่าที่ store แห่งนี้เนี่ยของแอร์เนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นหลังร้านช่วงเมืองไทยใช่ไหมแต่ว่าในแบบตลอดทั้งปีเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะเป็นสถานที่ขายกระเป๋าแล้วก็รองเท้าค่ะแล้วก็จะมีสต็อกสินค้าต่างๆเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะนั่นก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า brandy dot bkk ค่ะก็ก็มีเป็นแบบกระเป๋าปักชื่อรุ่นที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะแล้วก็มีรองเท้านอกจากนี้เนี่ยก็จะมีชุดว่ายน้ำ Beauty and the Beach นะคะหรือว่าเป็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยใช่ก็คือว่างไม่ได้ก็ถ้าไม่มีงานในวงการบันเทิงฉันก็ต้องดิดดิ้นแล้วก็หางานทำให้ได้เธอฉันจะเล่าให้ฟังมันมีครั้งหนึ่งใช่ปะจัดดอกไม้อะแล้วก็ปรากฏว่ามันจะมีน้องคนที่เป็นคนทำคิวอะ เป็นคนทำให้ชื่อน้องข้าว
น้องข้าวในตำนาน
ข้าวในตำนานก็คือทุกปีอ่ะเราก็จะได้ยินเสียงเนี่ยข้าวช่อนี้จัดแล้วอยู่ไหนทำไมไม่ส่งอะไรเงี้ยตลอดเวลาเพราะว่าปกติเราจะทำแบบค่อนข้างมีระเบียบเช่นออเดอร์สมมตินะผนังฝั่งนี้ตั้งแต่แปดโมงถึงสิบโมงออเดอร์ผนังฝั่งนี้คือสิบโมงถึงเที่ยงฝั่งนี้คือเราจัดเป็นล็อตล็อตล็อตแล้วมีชื่อวาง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 ลูกค้าโทรมาถามว่าเอ้าทำไมดอกไม้ยังไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องเรียกข้าวตลอดเวลา
มันจะมีลูกค้าคนหนึ่งลูกค้าถ้าลูกค้าเนี่ยเขาสั่งเป็นผู้ชายเออใช่ผู้หญิงสั่งให้ผู้ชายแล้วพูดทีเนี้ยใบที่ข้าวจดอะสลับกัน
อ่าใบออเดอร์สลับกัน
สลับชื่อสลับชื่อคนส่ง
อ่า
เป็นเขียนการ์ดอย่างดีเลยดื้อบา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 นู่นนี่นั่นสรุปว่าของเนี่ยก็ไปถึงลูกค้าพอของถึงลูกค้าเสร็จสรุปว่า
ลูกค้าโทรมาร้องไห้นะ
ลูกค้าโทรมาร้องไห้ว่าทำไมอะคะทำไมทำไมส่งผิด
พี่คะช่วยบอกแฟนหนูหน่อยค่ะว่าหนูไม่ได้สั่งอันนี้อย่างเงี้ยก็แบบฮะเกิดอะไรขึ้นคือปรากฏว่าชื่อของคนส่งมันดันไปชื่อเป็นแบบชื่อซ้ำกับแฟนเก่าและปรากฏว่าการ์ดที่ติดไปอ่ะมันเหมือนเป็นการ์ดแฟนเก่าส่งมาให้เขาหรืออะไรแบบเนี้ยในร้านเรามันก็จะเป็นการ์ดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะมีข้อความในการ์ดนี้ให้แล้วลูกค้าโทรมาร้องไห้แล้วเราแบบใจเราเสียมากๆเลยคือข้าวมีการสลับการ์ดเธอไม่เล่าเรื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวคนไม่สั่งร้านเรา
เออ แฟนเก่า พอดี ส่งมาให้คนนี้ ตอนนั้นก็ไม่ก็ไม่เคยผิดพลาดแล้วไงมันก็ไม่เคยเกิดเรื่องนี้อีกเลย
จริงๆเขาสั่งช่อแบบไม่ได้ใหญ่มากนะแต่วันนั้นเราก็คือแสดงความรับผิดชอบก็คือส่งช่อใหญ่อะไปขอโทษเลยใช่ส่งไปให้แบบว่าเออคุณลูกค้ารบกวนนะแบบว่าขอโทษจริงๆเป็นความผิดของคนทางร้านจริงๆแล้วก็เออเราก็เลยจัดช่อใหญ่ส่งไปเพื่อเป็นการขอโทษแล้วก็ขอลูกค้าทั้งคู่มีความสุขมากๆหลังจากนั้นคืออีข้าวก็คือตายค่ะ
ส่งช่อใหม่ อีกช่อหนึ่ง ถูก อีข้าว
อีข้าวเธอมันไม่ควรอะมันไม่ได้อะจัดช่อนี้ไปแล้วไม่หรอแล้วการ์ดทำไมไม่ได้ติดไปวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ การ์ดยังอยู่แต่ดอกไม้ส่งแล้วนะ
แต่ เอออย่างนั้นอะ
มี
บีปกติเราจะมีแบบหลาย
ขอผ้าหน่อย
station นะ
ใช่ชีวิตจริงอ่ะกับตอนนี้คือคนละเรื่อง
ไม่เหมือนกันอันนี้เรามาทำแบบตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ
ใช่มันจะวุ่นวายมากกว่านี้
โต๊ะก็จะเป็นระเบียบกว่านี้โต๊ะเต๊ะการทำงานมันก็จะดีกว่านี้นะทุกคนแม่เก้าดอกพี่เบียร์บอกให้จัดช่อสามพัน
อืม ก็ปกติของฉันไหม
ชอบแถมคนนี้ชอบแถม
ชอบแถมลูกค้ามาน่ารักน่ารักก็แถม
ถ้ายิ่งเป็นแบบผู้ชายทักไลน์มาหน้าตาดีๆก็คือแถม
ก็แถม
แท้แดนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกไม้จาก Flower by Air นะคะคุณก็จะได้ความเก๋ไก๋ประมาณนี้นะคะได้ความหลากหลายของดอกไม้นะคะก็ยังไงถ้าใครที่สนใจนะคะสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ at sign flower by air หรือว่าเข้าไปดูแบบกันได้นะคะที่ไอ
ใช่
จี ก็ได้ใน Facebook ก็ได้นะคะ flower by air ก็ถ้าสั่งตอนนี้
กับ โปรโมชั่น
ใช่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก่อนวันที่สิบนี้เท่านั้นนะเธอก็คือถ้าเธอกดสั่งหรือว่า pre-order ในวันที่สิบเอ็ดก็คืออ่ะราคาจะกลับมาปกติแล้วเพราะว่าราคามันขึ้นเนาะอ่า
ตัวนี้ดอกไม้แพงมากด้วย
ใช่ค่ะเอาละเดี๋ยวแอร์จะให้พี่เบียร์เนี่ยทำโหล
ใช่ อ่ะได้
เทียนต่อทำของ souvenir ต่อนะคะก็เลยเดี๋ยวแอร์จะพาไปอีกหนึ่งสถานที่เธองานฉันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวจะพาไปอีกหนึ่งร้านนะคะที่เป็นร้านของแอร์ก็ทำประจำเลยนั่นคือ Pink Area ค่ะหลายๆคนคงเคยเห็นแล้วนะวันนี้เดี๋ยวแอร์จะพาไปกับรายการอ่อแอร์เองครั้งแรกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้พี่เบียร์ก่อนแล้วกันนะคะ มาถึงธุรกิจสุดท้ายของแอร์นะคะ นั่นก็คือร้านทำเล็บทำผมค่ะ กับร้าน Pink Area Beauty Bar and Cafe นะคะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีโซนทำเล็บนะคะ ก็จะสามารถนั่งได้สี่ seat นะ แต่ว่าทางที่ดีช่วงนี้ทำนัดกันเข้ามาก่อนดีกว่านะคะ เพื่อเว้นระยะห่างค่ะ อีกหนึ่งโซนนะคะ นั่นก็คือโซนคาเฟ่ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะสามารถมาสั่งเครื่องดื่มได้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีการเสิร์ฟสปาเกตตี้แซนด์วิชต่างๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เลยไม่ได้ให้มีการรับประทานอาหารภายในร้าน แต่ว่ายังรับประทานพวกเครื่องดื่มต่างๆ ได้ค่ะ สีเยอะมากเดี๋ยวสีคอลเลกชันนู้นมาคอลเลกชันนี้มายี่ห้อนี้ออกมานู่นนี่นั่นเธอมันเยอะเต็มไปหมดเลยแล้วของมันต้องมีถูกไหมทุกคนอ่าอัปเดตนิดนึงหน้าเรายังมีการอัปเดตเลยสีเล็บก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็แวะมาประชุมที่ร้านเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดีกว่าค่ะว่าโซนทำผมของเราเนี่ยมันกว้างขวางขนาดไหนนะคะไปไปกันตะกี้นะน้องๆ ส่วนโซนด้านบนนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ ก็จะมีบริการนะคะทำสีผมดัดผมยืดผม หรือว่าจะมาบำรุงผมทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงการต่อขนตาด้วยนะคะ อีก สอง เตียง อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ ช่วงนี้นะสถานการณ์โควิดแบบนี้ สามารถโทรเข้ามาจองกันก่อนได้นะคะ ดูนะคะทำสีผมทำไปแล้วนะ อยากจะแบบเติมหลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมพี่แอร์ทำสีผมบ่อยทำไมถึงผมไม่เสียนะคะ เพราะว่าเอาจริงเป็นคนทรีทเมนต์บ่อยเหมือนกันนะคะ พวกแบบทำสปาต่างๆนะคะ เล็บด้วยจ้าต่อขนาดนี้นะจ๊ะต่อไม่หยุดเลยทีเดียววันนี้นะคะได้พาไปดูทุกธุรกิจนะคะร้านแปดของแอร์มาแล้วนะ ตั้งแต่ตอนเช้านั้นก็คือ Abso Plus นะคะ ไปนู่นสมุทรสาครเลยนะคะ อยู่ที่บริษัท อี พี License นั่นเองนะคะ รวมไปถึงไปปากคลองตลาดเนาะวันนี้เนาะก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไปจัดดอกไม้กันที่หลังร้านของ Flower by Air นะคะ ที่นั่นเนี่ยก็จะมีกระเป๋ารองเท้าจาก brandy dot b k k นะคะ รวมไปถึงชุดว่ายน้ำสวยๆนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าแบบเขาเรียกว่าใส่ได้แบบ everyday look นะคะ จาก Beauty and the Beach หุ้นส่วนร้านนี้นะคะ ก็มีทั้งน้องนัทนิสามณีนะคะ น้องแนน น้องนีนะคะ รวมไปถึงน้องแอร์แคลร์จือปากด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนแอร์ด้วยนะคะ กับทุกๆธุรกิจเลยนะคะ หลายๆคนก็ถามมาว่า เอ๊ะ เธอทำงานในวงการมันไม่พอหรือไง ทำไมถึงทำอย่างอื่นเยอะขนาดนี้ ทำธุรกิจเยอะขนาดนี้นะ แอร์จะบอกทุกคนเอาไว้เลยเธอ ว่าสำหรับแอร์นะ แอร์ว่ามันไม่เหนื่อยตายอ่ะ ไม่มีใครเหนื่อยตาย แต่ถ้าไม่มีตังค์อ่ะตายแน่ๆ ฉันก็กลัวฉันจะต้องตายไง เธอนึกออกมา ฉันก็เลยขยันไว้ก่อน ถ้าสมมติว่ามีลูกเราก็จะได้รู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นรู้สึกแบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่อยากปลอดภัยแบบ ไม่ปลอดภัยจริง ๆ แล้วพอวันหนึ่งมันจะใช้ตังค์อ่ะเธอลองนึกดูนะ เดี๋ยวแต่งงานเดี๋ยวคลอดลูกเดี๋ยวค่าเทอมลูกเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวแหวนหาย ก็คือสรุปว่าเออค่าใช้จ่ายในอนาคตที่เรามองไม่เห็นมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นแอร์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ใครคนไหนที่อยากลุกขึ้นมาทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองศึกษาหาความรู้กันดูนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกที่มันมั่นคงในเรื่องของการทำงานแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ยังไงวันนี้แอร์ขอลาไปก่อนนะปิด อี พี นี้ อันแสนเหนื่อยจริงๆ เกิดมาเป็นแอร์ ภัณฑิลาเนี่ย วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ตามมา support มาดูธุรกิจของแอร์นะคะ ยังไงแอร์ก็หวังว่าแอร์คงจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนละกันเนาะขอบคุณชุดตอนเช้าด้วยนะคะ จากแบรนด์เมนิต้านะคะ น่ารักมากเอามาให้แอร์ใส่แบบดูเป็น feel ตรุษจีนนิดนึงนะคะ ก็ขอขอบคุณเสื้อผ้านี้นะคะ จาก Beauty and the Beach ขอบคุณโบจาก Flower by Air ด้วยนะคะ แอร์ลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย ใครคนไหนที่มีคำถามนะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ ถ้าแอร์พอจะตอบได้แอร์ยินดีมาก ๆ เลย มันสนุกสนานนะเธอแม่สอนมาตลอดเวลาว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา แต่ว่าอย่านอนตื่นสายค่ำเลยเพราะว่าตื่นเที่ยงนะคะทำไม่ได้ข้อนี้ก็เลยแบบ ขอมีฟังแม่แล้วกันเนาะโอเคทุกคนแอร์ไปแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ กับอ่อแอร์เองค่ะ